สวัสดีครับผมปอนนะครับและทุกคนก็อยู่ในเกม Battlefield ไฟว์ กันอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้สิ่งที่ผมจะมาเล่นเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณขอในคอมเมนต์
What?
มันคือการเล่น Battlefield แบบไม่ใช้ปืนนะครับไม่ใช้อาวุธที่ยิง projectile นะครับ สิ่งที่เราจะใช้คือ อาวุธระยะประชิดแล้วก็ระเบิดมือ เท่านั้นนะครับรวมถึงอุปกรณ์ support อื่นๆด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวกูตายเร็ว โอเคทุกคนดูจากการแต่งตัวของผมเนี่ยผม reference จากหนังเรื่อง Inglourious Basterds ของควนติน ทารันติโนนะครับดูหน้าตาของเขาหน้าตาของเขาพร้อมจะฟาดทุกอย่างให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ แล้วก็นี่คืออาวุธระยะประชิดของผมที่ผมจะใช้ก็คือ ไม้เบสบอลพันลวดหนามครับฟาดทีสมองไหล ปะ เราเข้าไป ในสมรภูมิ โอโนเรโอโนเรโอโนเร อ่า โอเคเกิดแล้วโอ้โหญี่ปุ่นวิ่งเต็มเลยครับคุณครับ
Fast as fuck, boy.
ไอ้หมอนี่ ก็เป็นผู้ไม่ใช้ปืนเหมือนกันอย่างนั้นเหรออือไปไหนอืมวิ่งวิ่งมานานหรือยังเราหืม หืบโอเคเราหลบเข้าไปในสนามเพาะได้แล้วครับ
หุย
เฮ้ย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  โอ้ย เราจะทำยังไงดีนะที่เราจะเราจะเล่น Battlefield โดยไม่ใช้ปืนในด่านนี้ยังไงกันนะ ไปครับไป ขอคาตานะได้ไหมโอเคได้ มา มาแล้วครับมีพวกญี่ปุ่นเข้าในจุดละ โอ้นั่นลูกอะไรนายไม่สะทกสะท้านเลยนะนายเข้มแข็งมากจิตใจ <laughs> กระสุนวิ่งผ่านตัวยืนโอเคเรากำลังกระชิบหายแล้วเพื่อนเอ๋ย เราผมว่าเราเราควรอยู่ที่นี่ไหมเรา เราควรจะยึดต่อหรืออืมเออรู้แล้วมึงอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> โอ้โอ้ เสียใจด้วยเพื่อนแต่นายไม่ได้ไปต่อและฉันไปชุบนายไม่ได้ เรียบร้อยหนึ่งฮึบ สอง อ่า <laughs> เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยมีคนอยู่บนปืนใหญ่มีคนอยู่บนปืนใหญ่ มาครับ อ่ะ นายจะลุกไม่ลุกหืม เฮ้อ นายนี่เข้มแข็งมากคุมปืนใหญ่โดยไม่ลุก โอ้โหสุดยอด อืมไปไหนล่ะหืม ไปเชี่ยเยอะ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  <laughs> เขาไม่เห็นผมได้ยังไง โอ้ยรถถังว่างอยากกดอยากกด กดทนไว้ไม่กด โอเค เราไม่ใช้ปืนครับ เราโอ้ไปด้วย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 กด E ขึ้นโอเคไปเลยพ่อหนุ่ม ไปเรา นายกำลังจะขับรถพาเราไปไหน ช่วยพาไปส่งที่โตเกียวหน่อยได้ไหม โอ้ชิดข้างหน้า เฮ้เฮ้เฮ้ อือหือตัวติดไฟไปมึง รถถังมีรถ โอ้ โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นนายปลอดภัยไหมเพื่อน <laughs> กระจาย โอเคผมว่า เอาล่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยผมว่าผมน่าจะไม่รอด เอาเลือดไปหนุ่ม <laughs> รับ รับเลือด เฮ้ย อืมทำอะไรหึ <laughs> เป็นไงล่ะ Safe and Sound อืมทำอะไรหึ ไม่รู้เรื่องเลยอย่ามา โอเค เฮ้ย นายจะเอาเหรอหึฮึบอืมจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม อ้าวยิงหมดแม็ก
Nope.
อ้า ลืมไปว่าทุกคนก็มีอาวุธระยะประชิดเหมือนกันนะนะ สิอืมมีดาบมามะ อืมเกือบเชีย กู เจอศัตรูในที่โล่งนะทำไมมึงโดนดาบฟันแล้วชุบได้วะ มาชูคิดสภาพชุบขึ้นมาแล้วไส้ไหลอยู่อย่างนั้นเนี่ย โอเคไปต่อ สะพานโค้ง ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมครับสะพานโค้ง ก็นี่เป็นการยืดหยุ่นร่างกายแบบหนึ่งนะครับ ก็ ทำกันได้แต่ก็ระวังเกิดเคล็ดขัดยอกหรือว่าอุบัติเหตุที่ทำให้พิการได้ <laughs> โอเคไปต่อ โอ เคมีดาบตกอยู่นะ ครับเราได้สุดยอดอาวุธมาแล้ว เฮ้ยเชี่ยญี่ปุ่น ฮึบอ่าสวยงามเป็นไงล่ะฮะ บอกเลยไม่หวั่นครับเรามีสุดยอดอาวุธอยู่ อาวุธที่จะก้าวผ่านเมทัลเกียร์ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องบุกเข้าไปในจุด ดีนะครับซึ่งจุด ดีเนี่ยเป็นจุดที่อยู่กลางแมปเลยนะครับแล้วก็มี มีการป้องกันอย่างหนาแน่นน่าจะหนาแน่นซึ่งก็ easy เรามีสุดยอดอาวุธที่ไม่มีใครหยุดยั้งเราได้นะครับแล้วก็มีนี่เรามีเชอร์แมนอยู่ด้วย เฮ้ย ไปไหนแล้วเฮ้ย เฮ้ยทำไมฟันไม่โดนวะเอาโอเค ต่างคนต่างฟันกันไม่โดน ฮึบ
お前はもう死んでいる。
ฮะ เออเอาโหดาบคู่อืเราจะซิดหลอดครับ โอเคใครก็ได้สักคนลงมาช่วยเราหน่อยเฮ้ยเพื่อน สวัสดีสบายดีหรือเปล่าโอเคขอบคุณมาก ขอพลังจงอยู่กับนายนะ ไป เป็นไงครับ ความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเราชิบหายแล้วจุดจุดนี้อีกแล้วเหรอ เรามาอยู่ในถ้ำกันอีกแล้วแล้วเราจุดนี้โดนยึดอีกแล้วขึ้นมาเพื่อนเราต้องการกำลังเสริม ไปขึ้นมาทุกคนผมแจกยาให้ไป ผมใช้ปืนไม่ได้ทุกคนผมเป็นตัวถ่วงทีมแต่ก็เป็นตัวถ่วงที่หล่อมาก โอเคเพื่อนเราชุบนายไม่ได้นะเรา โอ้ไอเชี่ย มีแต่คนตาย กูช่วยยังไงไอเชี่ยเต็มเลย ชุบไม่ได้เพื่อนชุบไม่ได้ เชี่ยกูฟันอะไรเนี่ยกูฟันอะไร โอ้ยตะกี้นี้ถ้าเกิดผมเล็งถูกนะแบบหมดฝูงแต่ผมไม่ใช่เกนจิไง โอเคทุกคนคงจะเหนื่อยกับอ่า ย่ออาคนคนนี้ที่อยู่ดีๆก็คิดอะไรก็ไม่รู้นะครับเล่น มาเล่นอาวุธระยะประชิดในเกมสงครามโลกนะครับ ก็ ไม่ต้องห่วงครับดาบเพิ่ง spawn ไอสัตว์ตกโอเควิ่งใหม่โอเคมีดาบ spawn ใหม่นะครับก็เอาหยิบสิเออ ไม่ต้องห่วงครับโอ้ไอสัตว์ห่วงก็ได้ไปแล้วบายไม่ต้องไล่กูกูไปก็ได้ เฮ้ยมาไงเราหึ เดี๋ยวมันต้องมาอีกเชื่อผมนั่นไงมียิงควันมาแล้ว ไปเราเข้าไปเลย ฝากระสุน สอง อ้าง โอ้โหสุดยอดอาวุธจริงๆระเบิดมือ ตอนนี้พวกคุณคงรู้สึกว่า พวกเรากำลังดูอะไร เราดู ไอ คนเล่นเกมคนนี้มาดูผม suffer กับอะไรที่ทุกคนไม่ได้ขอ ก็นั่นแหละครับ คือจุดประสงค์ของคลิปนี้ครับผมอยากให้พวกคุณ ได้ลิ้มรส ความ suffer จริงเหรอพวกคุณ suffer กับผมเนี่ยเหรอฮะหรือพวกคุณมีความสุขที่เห็นผมทรมานเนี่ย ด้วยอะไรที่พวกคุณก็ไม่ได้ขอ <laughs> อ่าตาย กู อ้าวสวัสดีเชอร์แมน ผมผมไปซื้อบัตรจับมือเชอร์ปางไปด้วยกันไหมเชอร์แมน ผมว่ามันมันน่าจะไม่เพราะคุณอยากไปกับเชอร์ชิล อะไรวะอะไรของเขาวะ อะไรอ้าแม่งเอ้ยอีกนิดเดียว ทำไมหันเร็วจังหืม หืมจะไม่รอให้แบบไม้กระแทกหัวก่อนเหรอ เออ ป้ามา มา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  เรามาคิดตังกันดีกว่า มา ไหนดูซิแบบเล่นแบบ แบบเนี้ยมันคิดตังอะนะมันจะได้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ ไม่ทำเชี่ยอะไรเลย cap จุดก็แทบไม่ได้ cap ได้ดูซิ ไทยออกไม่ดูไทยวอดูนี่ scoreboard เป็นไงล่ะนี่ดูผมไม่ทำเชี่ยอะไรเลย cap จุดก็ไม่ได้ cap ผมฆ่าสิบสี่ตายสิบเอ็ดอยู่ที่เก้าของทีมเป็นไงล่ะเนี่ยครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแบบ ต่อให้เราไม่ทำอะไรเลยมันก็มีประโยชน์ ผมพูดเล่นนะไปหาอะไรทำที่มีประโยชน์ด้วยหลังจากดูคลิปนี้แล้วก็เรียกคนมา Subscribe Like แชร์ถ้าคลิปนี้เกินหมื่นวิวเนี่ยผมจะรู้สึกดีมากแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ มีวันหยุดที่ดีกันแล้วโชคดีเจอกัน